สวัสดีค่ะ ปู่กะย่าน้องอลิสจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งคุณปู่ขุดสระปล่อยปลา ลาวอยากเลี้ยงปลาดุกจ้าพี่น้อง ลงทุนขุดสระเอง เบิ่งดู เอาใส่บักจกขุดพี่น้องเอ้ย มาซอยเป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าแหน่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่กับย่าแหน่เด้อจ้า ผู้เฒ่าเฮ็ดช่องจ้า เฮ็ดเอาเองตัดต่อเอง เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้า ยามวันหยุดพักผ่อนก็พากันมาไฮ่มานาแบบนี้ล่ะจ้า ปู่อยากเลี้ยงปลาเนาะ ลงทุนขุดสระเอาเอง ใส่บักจก ความลึกก็สิบ่ลึกหลายดอกจ้า สิประมาณครึ่งแข้งนี่แหละ ใส่น้ำ เซาเมื่อย ขุดมาแล้วก็เมื่อยหลาย ขุดมาแล้วจ้ะ ใกล้สิแล้วแล้ว เอา ไปลุ้นนำกันจ้า มีความพยายามเหลือเกิน ขุดแต่วันหยุดเนี่ยพี่น้อง วันพุธ ขุดทุกวันพุธเนาะ ก็สิพากันมาขุด นี่ล่ะ ฝีมือปู่อลิสล้วนๆเลยนี่จ้ะ ขุดสระน้อยไว้ถ้าปล่อยปลา ขี้ตมขาวๆแบบนี้ เบิ่งเลี้ยงมันสิใหญ่บ่พี่น้อง ย่าเฒ่าก็มาขุดซอยจ้ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อพันธุ์ปลากันเนาะ อันนี้คือปลาดุกรัสเซียนะคะ ปลาดุกเลี้ยงง่ายกว่าปลาแนวอื่น คิดว่าเด้ รัสเซียมันยังตัวใหญ่เร็ว อยากเลี้ยงอุยอยู่ เดี๋ยวบ่อหลังก่อน เลี้ยงอุย ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาไปซื้อปลามาแล้วเนาะ ปู่กับย่าก็สิพาพี่น้องมาปล่อยปลาเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยปลาใส่สระที่เฮาขุดไว้มื้อนั้นจ้ะ ได้ปลาดุกมา 400 ก็ซื้อปลาในมาเพิ่มสระใหญ่อีก 100 เป็นทั้งหมด 500 แต่ว่าเป็นปลาดุกอยู่ 400 เนาะจ้ะเนาะ มีอยู่สามถุง เดี๋ยวย่าสิพาไปปล่อยค่ะ ตั้งไว้ในน้ำก่อนคือเพิ่นบอก ตั้งไว้
ตั้งโดนแล้ว
สองปล่อยเลยบัดนี้ แต่ว่าน้ำขุ่นๆ
น้ำเขาบ่ทันใส
น้ำบ่ใส ค่อยๆ เทเด้อพ่อเอ้ย จักสิตายสิยังเด้อบัดนี้ จั่งลุ้นเอาเนาะ ครั้งแรก ครั้งแรกที่เลี้ยงปลาดุกในบ่อดินนะคะ ตัวใหญ่เติบ ที่จริงอะว่าตัวละบาทซื่อๆ เด้ เขาตักเอา
เขาตักใส่
สั่งเป็นกิโลนั่นล่ะ
ปล่อยมันได้อากาศ
พ่อเขาปล่อยเลย เดี๋ยว ให้เขาแล่นออกเอา
ตัวนี้ดิ
เออ ให้เขาแล่น ค่อยแล่นออก เห็นไหม
เออ เออ น่ะ น่ะ
ไม่ต้องเท เดี๋ยวเขาก็แล่นของเขาออก
ได้อากาศกันแล้ว อ่ะ ตายไปแล้ว
ตัวขาวๆ
มันตายร้อยอยู่ ถุงหนึ่ง
ย่านตาตายล่ะ เพราะว่ามันน้ำมันบ่ใสเนาะ
บ่ใส
ค่อยๆ น้ำน้อยๆ นึงเด้นี่ น้ำแห้ง เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมเอา โอ้ มันจะไม่เข้ามาในถุงติพ่อ เออ มันแล่นออกเอา น้ำเขาก็ใสนะ น้ำไฮ่นาเขาก็ขุ่น
น้ำมัน
น้ำต้มนี่แหล้ว แต่ว่าปลาดุกมันจะขาวงามดี
ไปแล้ว
เพราะว่าเขาบ่ทันได้น้ำ
โอ้โห
คนได้น้ำได้ที่มัน
ฟ้าวใหญ่ ฟ้าวใหญ่ ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อจ้าพี่น้องว่าปลาดุกที่ปู่กับย่าอลิสเลี้ยงไว้ในบ่อดินนี่ สิใหญ่บ่ เป็นการทดลองเลี้ยงครั้งแรกค่ะ เห็นเพิ่นเลี้ยงย่าก็อยากเลี้ยงเนาะ น้ำในบ่อน้อย ย่าให้ปู่เอาเปิดน้ำจากก๊อกลงใส่บ่อดิน เพื่อเพิ่มน้ำให้ปลาเนาะ ย้านปลาเพิ่นตายน้ำ เพราะว่าน้ำมันจะขุ่นจักหน่อยจ้ะ จะขุ่น เปิดน้ำใส่จักหน่อยแล้ว ทรงหาวน้ำอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ทรงดุงดิงดุงดิงอยู่ แต่ว่าสิบ่ทันให้เหยื่อพร้อม ทันให้หว่านอาหารให้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเบิ่งช่องเพิ่นที่แนะนำเบิ่งในยูทูบเนาะ เพิ่นก็บอกว่าอย่าฟ้าวให้อาหารเนาะ จักประมาณ 3-4 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะ ย่าจั่งสิให้อาหาร ให้เพิ่นหากินอิหยังอยู่ประมาณอยู่ในบ่อนี่ พวกเศษพวกหยังอยู่ในนี่จ้ะนี่ ไปก่อนให้เพิ่นปรับตัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า ทุกการติดตามเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ